สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Ivy Toshiki นะคะ วันนี้ก็จะมาทำการเปิดโอเดนยาเซนต์เซย่าทั้งหมด 6 ซองในคลิปนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 7 ในการรีวิวแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รับชมคลิปก่อนหน้านี้สามารถรับชมได้ที่ช่อง Ivy Toshiki ได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยค่ะ
ซองที่หนึ่ง ซองที่สอง ซองที่สาม ซองที่สี่ ซองที่ห้า ซองที่หกค่ะ นี่คือหกซองในวันนี้นะคะ นี่เลย
ค่ะก็ 6 ซองนะคะนี่เลยก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันที่ซองแรกของเป็นลาย Cancer Desmark กับ Gemini Saga นะคะ นี่เลย ชึบอุ้ยเลโอไอโอเลียเพิ่งจะได้นะคะ ก็นี่เลยเลโอไอโอเลียค่ะ ใบที่2ฟึบอุ้ยเวอร์โกชากาโอ้โห สุดยอดไปเลยวิชอบนะคะ ชากะเนี่ยได้ต่อกันเลยนะคะ นี่เลยสวยงามมากค่ะ ตั้งแต่เปิดมาเพิ่งจะได้2คนนี้นะคะ โอเคซองนี้ก็คือ ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ มาซองต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลายเดิมเลยนะคะเดสมากับสากะนะคะซองที่2นี่นะคะ มากันเลยค่ะใบแรก อันนี้จะเป็นทอรัสคลอสนะคะ ใบที่2ค่ะ ชุบซ้ำนะคะ ท่านมูกับกิกินะคะสำหรับซองนี้ ต่อมาซองที่3นะคะ ก็จะเป็นลาย Princess Aphrodite นะคะ แล้วก็ Aquarius Camille ค่ะ ใบแรกก็คือ อุ๊ย ฟลอยค่ะ โอ้ Black Phoenix Oh my god สวยมากค่ะอันนี้จะเป็นฟลอยแบบไม่มีดาวนะBlack Phoenix ก็จะเป็นแก๊ง Black Saint นะคะ ใบที่2ค่ะ ได้ Princess Claus นั่นเอง นี่เลย สวยงามค่ะ ต่อมาซองต่อไปก็จะเป็นลายเดิมอีกแล้วนะคะ ได้ Princess Aphrodite แล้วก็ Aquarius Camille นะคะ เอ้า ได้ Scorpion Cross นะคะ จริงๆเราชอบ Cross ของ Scorpion นะ รู้สึกว่าสวยดีค่ะ นี่เลย ได้เวอร์โกชากะซ้ำอีกแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราชอบชากะนะคะ นี่เลย ก็จะมีท่า วงล้อระบำเทวะของเขาใช่ไหม มาซองต่อไปนะคะ ซองที่ 5 แล้วนะคะ จะเป็นลายเลโอไอเรียกับเวอร์โกชากะเหมือนกับที่เราเปิดได้เลยนะคะ จากซองที่แล้วนี่เลย ชึบ มากันเลยใบแรก ได้ชากะดีใจมาก โอ้ นี่นะคะจะเป็นชากะแบบใกล้ๆ ต่อมาชึบ ก็จะเป็น อู้ ซาจิทาเลียสคลอส อุ้ย จริงๆก็เป็นหนึ่งคลอสที่เราชอบเหมือนกันเนี่ย ซาจิทาเลียสเป็น โกเซนที่คลอสสวยนะคะ นี่เลย สวยงามมาก ได้ การ์ดที่เปิดไม่ได้ก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะเนี่ย ต่อมาซองสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นลายไดบ้าโดโกแล้วก็ สกอร์เปียนวิโลค่ะ นี่เลย ทำไมมันฝึก ชุบ อุ้ยการ์ดงอด้วย <laughs> มากันที่ใบแรก ชึบ โอ้ เวอร์โก้ รู้สึกว่า จะเปิดได้เวอร์โก้เยอะมาก แล้วก็ไม่ซ้ำ art เลยนะเนี่ย เอ้ย ซ้ำอยู่ art หนึ่งค่ะ ใช่ นี่นะคะ จะเป็นชุดคลอสของเวอร์โก้นะคะ นี่เลย มาใบที่2ค่ะ ชึบ เจมินี่ซากะนะคะ ใบนี้เปิดได้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าซากะนี่ก็เท่ค่ะ ได้ซ้ำไม่เป็นไร นี่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูสรุปรวมการ์ดที่เปิดได้ในครั้งนี้กันค่ะ ค่ะ ที่เปิดได้ครั้งนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าจะมีดวงกับโกเซนมากๆเลยค่ะ ได้สีทองเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ได้การ์ดฟลอยมา เป็น Black Phoenix นะคะ นี่เลย แล้วเวอร์โก้ชากะนี่คือออกเยอะมากนะคะ นี่เลย ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับที่เปิดได้ในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาการ์ดฟอยล์ที่เคยเปิดได้ก่อนหน้านี้มาเทียบกับ Black Phoenix ใบนี้กันดูนะคะ ค่ะ ก็สำหรับครั้งนี้เนี่ยก็จะได้การ์ดฟอยล์มาทั้งหมด 4 ใบแล้วนะคะสำหรับช่องนี้นี่เลย นะคะ ก็ 3 ใบนี้ค่ะจะเป็นฟลอยล์แบบปกตินะคะ ไม่มีลายลวดลายอะไร นะคะ แล้วก็ รูปรวมแก๊ง 5 ตัวหลักเนี่ยก็จะเป็นฟลอยล์มีลายดาวนะคะ นี่เลย เป็นประมาณนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็ได้การ์ดเลขเรียงกันหมดเลยนะคะเนี่ย 30 31 32ค่ะ นี่ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณที่รับชมในคลิปนี้มากๆเลยนะคะ ก็ Have you ever felt your Cosmo ค่ะ